ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำวิธีเอารูปและวิดีโอจาก iPhone ลงคอมพิวเตอร์กันนะครับ โดยคอมพิวเตอร์ที่เราใช้เนี่ยก็เป็นคอมพิวเตอร์เครื่อง พี ซี นะครับ ไม่ใช่ของ Mac เริ่มโดยการที่ต่อสายจาก iPhone เข้าคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นที่หน้าจอ iPhone เนี่ยมันจะมีให้เรากดยืนยันนะครับ เป็น allow นะครับ ด้านซ้ายมือกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ เราจะถ่ายไฟล์ข้อมูลจาก iPhone ลงคอมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเลือกไฟล์กันดูนะครับ อันนี้มันจะมีทั้งไฟล์ที่เป็นรูปภาพและวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเลือกกันนะครับ อันนี้เราเอาไฟล์ตั้งแต่รูปด้านบนนะครับ ถึงวิดีโอด้านล่างอันนี้นะครับ กด Ctrl A แล้วก็ Copy นะครับ แล้วก็มาวางในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้มันจะทำการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ เราสามารถเสียบสายจาก iPhone มาที่คอมนะครับ แล้วก็โอนถ่ายข้อมูลได้ การที่เราโอนถ่ายข้อมูลจำนวนมากนะครับ จะใช้เวลาค่อนข้างนาน และในบางครั้งนะครับ จะเกิดการ Error เกิดขึ้นในลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือการโอนถ่ายข้อมูลไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ ไปที่ Setting ใน iPhone ของเรานะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่า Photo จะอยู่ด้านล่างๆหน่อยนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆโอเค เจอคำว่า Photo แล้วนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดท้ายเลยนะครับ จะมีคำว่า transfer to Mac or พี ซี นะครับ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็น automatic อยู่นะครับ มีเครื่องหมายถูกด้านหลัง ให้เราแก้นะครับ เป็น keep originals นะครับ เท่านี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ restart เครื่องสักหนึ่งครั้งนะครับ ต่อจาก iPhone เข้า พี ซี อีกครั้งหนึ่งครับ โอเค อันนี้เรามาเลือกไฟล์ที่เราต้องการดูนะครับ อันนี้จะเลือกรูปและวิดีโอเหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับ อันนี้กด Copy ครับ แล้วก็มาวางในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ สังเกตนะครับว่าโอนถ่ายข้อมูลจะค่อนข้างเร็วเลย แต่ว่าข้อมูลที่มันมาเนี่ยมันจะมีหลายนามสกุลนะครับ อย่างรูปเนี่ยมันจะเป็นนามสกุล เอช อี ไอ ซี กับ JPEG นะครับ เพราะว่ามันจะมีบางรูปเนี่ยที่ผมทำการแก้ไขนามสกุลไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิดีโอเนี่ยมันจะมาทั้งที่มันเป็น เอ็ม โอ วี แล้วก็เป็นทั้ง เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ผมก็มีการแก้ไขไฟล์วิดีโอไว้แล้วเช่นกันนะครับ แต่ทีนี้ถ้าปกติแล้วข้อมูลที่มันมาจาก iPhone นะครับ ถ้าเป็นรูปภาพมันจะเป็นนามสกุล เอช อี ไอ ซี นะครับ ทีนี้ปัญหาคือไอ้นามสกุลเนี้ยมันจะเปิดในเครื่อง พี ซี ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องมาแก้ไขกันนะครับ ทีนี้วิธีแก้ก็คือใช้โปรแกรมช่วยนะครับ ชื่อ Format Factory นะครับ ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดจาก Google ได้เลยนะครับ ไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า Format Factory นะครับ อันนี้ผมไปโหลดโปรแกรมมาจาก Thaiware นะครับ อันนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ นี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมได้เหมือนโปรแกรมอื่นๆเลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามวิธีการติดตั้งโปรแกรมไปแล้วกันนะ โอเค เราเลือกรูปที่เราต้องการนะครับ อันนี้กด คอนโทรล เอ ก็คือเลือกทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นคลิกขวาครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมนะครับ มันจะชื่อ Format Factory นะครับ แล้วก็เลือกนามสกุลมันนะครับ ให้มันเป็น JPEG นะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยก็คือเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้รูปที่มันแก้เป็น JPEG แล้วไปอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็กดตกลงและเริ่มนะครับ ด้านขวามืออันที่สอง ไฟล์ต่างๆมันก็จะถูกแก้เป็นนามสกุล JPEG นะครับ นี่รูปมันก็จะรันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะครับ ชื่อมันจะเหมือนกันเลย นี่ครับ โฟลเดอร์ด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยคือเป็นรูปเดียวกันนะครับ แต่คนละนามสกุลแค่นั้น คอม พี ซี มันจะอ่าน JPEG ได้นะครับ แต่มันจะไม่อ่าน HEIC นะครับ ทีนี้นอกจากรูปภาพแล้วเนี่ยเราก็ต้องแก้ไฟล์วิดีโอด้วยนะครับ ไฟล์วิดีโอเนี่ยจริงๆมันสามารถเปิดเล่นได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานต่อ เราจะชอบใช้ไฟล์ที่มันเป็น เอ็ม พี โฟร์ มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ให้ดูนะ เราก็ไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็ไป Format Factory เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็เลือกนามสกุลที่เราต้องการก็คือ เอ็ม พี โฟร์ นะครับ หลังจากนั้นก็กดตกลงแล้วเริ่ม มันก็จะแปลงไฟล์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายๆนี่ครับ สังเกตครับ มันจะเป็นชื่อไฟล์เดียวกันแต่ว่าคนละนามสกุลนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ เวลาเราเอารูปลงที่ Adobe Premiere นะครับ เราใช้รูปที่เป็นนามสกุล HEIC นะครับ รูปเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะเป็นดำๆแบบนี้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรูปที่เป็นนามสกุล JPEG เนี่ย ลากลงมาแล้วมันก็จะอ่านได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเอารูปและวิดีโอจาก iPhone ลงคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ